สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านเหล้า Pccshop เช่นเคยนะฮะนี่วันนี้จะพามาดูกับ 1.9 สีน้ำเงินนะครับคันนี้จะเป็นตัวสูงนะครับ Highlander นะครับย้ายแหนบลงข้างล่าง แล้วก็จัดล้อ SRR นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางดิเซนติ 255 55 18 นะครับ แล้วก็ทำการจัดทรงโดย Pccshop นี่เองนะครับ จะแจ่มขนาดไหนเดี๋ยวไปชมทรงกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถ All New 1.9 ครับประมาณปี 17 18 นี่นะฮะ วันนี้ก็คันนี้ก็ได้มาทำการย้ายแหนบนะครับย้ายทรงใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือล้อ N5 RR นะครับ ตัวนี้จะเป็น 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง หน้าจะตื้นนิดนึง หลังจะค่อนข้างลึกมากกว่านะครับ แล้วก็ ยางจะเป็นยาง 255 55 18 นะครับ ยางจะเป็น ดิเซนติจะเป็นตัวนี้จะเป็นกอซิล่านะครับ ลายจะเงียบนุ่มนะครับ ทรงนี้จะเป็นหน้า 2 หลัง 4 นะครับ เพราะว่าทรงนี้จะประมาณ 4 นิ้วสอดนะครับ เราจะเน้นใช้งานด้วยนะครับ ทรงนี้ใครสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ จัดทรงสวยๆ เนียนๆ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ Pccshop 0817799375 ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ